ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์มาดูเส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับกิจกรรมภาระหน้าที่ความผูกพันหรือว่าอะไรที่เราทำมันจะเป็นผลอย่างไรบ้างนะครับรวมทั้งโอกาสดีๆแนวทางโชคลาภวาสนาหรือว่าประเด็นของความรักจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้นะครับต้องใช้คำว่าใจเย็นๆนะครับอดทนรอคอยโอกาสที่ท่านจะได้รับโอกาสของการเปลี่ยนแปลงจากจุดที่ไม่ค่อยดีทั้งหลายทั้งปวงก็ยังมีโอกาสนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ก็ต้องรับมือกับเหตุการณ์อะไรบางอย่างด้วยความรู้สึกว่ามันใจเย็นๆมากที่สุดนะครับและก็มีเรื่องที่ควรระมัดระวังอยู่เหมือนกันนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นสี่ดาบนะครับไม่ว่าเป็นภาระหน้าที่เป็นกิจกรรมเป็นงานอะไรก็ตาม ในช่วงนี้นะครับพี่น้องชาววันจันทร์นะครับก็ต้องดำเนินด้วยความระมัดระวังนะครับบางเรื่องมันอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราต้องการเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่ามันมีเหตุผลมีเหตุการณ์มีปัจจัยบางอย่างที่เข้ามาเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุด จุดที่ทำให้มันไปถึงจุดนั้นไม่ได้นะครับอาจจะเป็นภาระหน้าที่การงานการติดต่อการที่เราจะตกลงจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับรับปากแล้วมันยังไม่ได้ไปถึงจุดนั้นนะครับก็ขอให้ใจเย็นๆนะครับรักษาสถานการณ์รักษาสภาพปกติ ให้ไว้ก่อนนะครับดีกว่านะครับดีกว่าที่เราจะไปมุ่งไปข้างหน้าโดยที่เราขาดความระมัดระวังนะครับเรื่องของสุขภาพก็อยู่ในช่วงของการรักษาตัวฟื้นฟูสุขภาพพี่น้องชาววันจันทร์คนที่มีปัญหาสุขภาพก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับอ้าวดูแลใส่ใจตามธรรมดานะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รับการดูแลรักษาให้หายได้นะครับอันนี้เป็นส่วนของการเริ่มต้นด้วยความระมัดระวังรอบคอบนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็น justice เรื่องของความถูกต้องความเที่ยงธรรมยุติธรรมนะครับท่านอาจจะมีปัญหาบางอย่าง นะครับในการที่จะต้องจัดการไกล่เกลี่ยแก้ข้อโต้แย้งหรือว่ากรณีพิพาทบาดหมางกันนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับค่อยๆแก้ค่อยๆขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่คนที่มีความรู้ความสามารถจะเข้ามาช่วยจัดสรรจัดการในเรื่องทั้งหลายทั้งปวงที่มันเป็นความขัดแย้งนะครับได้โอกาสที่ท่านจะได้รับสิ่งดีๆตามมาก็เปิดกว้างขึ้นมานะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นแปดถ้วย แปดถ้วยคือโอกาสของการก้าวพ้นจากสถานการณ์ที่ไม่ดีนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับในรูปแบบแบบนี้นะครับชีวิตของท่านอาจจะดำเนินไปด้วยความยุ่งยากลำบากใจพอสมควรนะครับแต่ว่าไม่นานนะครับท่านจะก้าวพ้นจากจุดนั้นไปแล้วก็จะพบอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับอ่ะสิ่งที่เราลำบากใจสิ่งที่เรารอคอยมันจะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตทั่วๆไปวิถีชีวิตการงานหรือว่าเรื่องของการเงินรวมทั้งเรื่องของความรักและก็เรื่องของสุขภาพด้วยนะครับโอกาสต่างๆก็กำลังจะก้าวพ้นจากจุดที่ไม่ค่อยดีไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมาเรามาดูส่วนที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภโอกาสวาสนาหรือว่าแนวทางของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นห้าดาบนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ควรระมัดระวังเรื่องของคนที่อาจจะมาสร้างปัญหาให้นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับเจอคนเยอะก็มากปัญหานะครับเจอร้อยคนก็ร้อยปัญหานะครับเพราะฉะนั้นระวังนะครับป้องกันด้วยความหนักแน่นมีเหตุมีผลและก็ใจเย็นๆอดทนได้อดทนไปก่อนนะครับเพื่อระงับความขัดแย้งหรือว่าการทะเลาะวิวาทนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้การดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทได้ดำเนินชีวิตด้วยความถูกต้องนะครับความถูกต้องความเที่ยงธรรมความยุติธรรมอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งท่านมีโอกาสที่จะได้รับนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะก้าวพ้นจากจุดที่มันไม่ค่อยดีไม่มีความสมหวังไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับวิถีชีวิตการงานการเงินความรักหรือว่าเรื่องของสุขภาพจะได้ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปสู่อะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับจุดที่ควรระมัดระวังนะครับเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของการที่เราอาจจะถูกใครบางคนเข้ามาสร้างปัญหาสร้างความเสียหายให้ก็ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับ